สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้ว เจอกันบ่อยหน่อย นี่เห็นไหมข้างหลังอะไร ข้างหลังบึงครับ บึงเจ็ตสกีนู่น บึงเจ็ตสกีเลย <laughs> แล้วก็ข้างหลังใกล้ๆนี้ก็เรือครับเรือนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูไอ้ลำนี้เลยครับ มันเป็น XL นี่เรือ3ที่นั่ง นี่เลยครับ XL วันนี้เรามากันเย็นหน่อยนะ กลางวันไม่ไหวแดดแม่ง ร้อนเหี่ยเหี้ยเลยนะครับอ่ะ เป็นเรือ3ที่นั่งนะลำนี้นะครับเขาเรียกกันว่า XL XL เนี่ยนะมันจำแนกได้หลายรุ่นมากเลยนะครับมีทั้งเครื่องเล็กและเครื่องใหญ่ลำนี้นะครับเป็นเครื่อง กลางๆนะครับก็เป็น XL 760 นะครับก็คือเป็นเครื่อง760 cc 2สูบนะครับ2ขบูนี่เราให้ดูกันลำนี้นะเป็นเรือ3ที่นั่งนะครับเป็นเรือ3ที่นั่งนะ บอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากๆบอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากๆถามว่าทำไมถึงนิยมมากๆนะครับ ก็เพราะว่าที่นิยมมากๆก็เพราะว่ามันเป็นเรือสามที่นั่ง <laughs> และสมรรถนะมันดี สมรรถนะมันดีมากนะครับขับขี่คล่องนะครับประหยัดน้ำมันเครื่องทนโคตรอะไหล่ถูกมากๆเราพูดกันถึงเรื่องอะไหล่เนี่ยนะบอกเลยว่ายามาฮ่านี่แม่งสินค้าคุณภาพจริงๆเลยอย่างที่เขาโฆษณาไว้เลยนะครับอ่ะลำนี้นะ เรือสามที่นั่งเป็นยังไงนี่หนึ่งที่นั่งสองที่นั่ง สามที่นั่ง มึงไม่น่าถามเลยเรือสามที่นั่งก็นั่งได้สามคนไง ยัดเป็ดเอ้าดูนะครับ ลำนี้นะเป็นเรือสามที่นั่งนะครับเป็นเรือ XL 760นะลำนี้มีการทำสีมานี่ดูรู้เลยนะครับหัวมันนะครับ ผมไม่ได้ทำนะอันนี้ญี่ปุ่นมันทำมาอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นเรือญี่ปุ่นนะครับนี่เนี่ยนะครับเรือมันทำสีมานะ ก็ รอบๆแล้วก็ดูสภาพแล้วนะครับผมให้ลำนี้นะ ภายนอกนะครับ 70% เนื่องจากทำสีมานะเดี๋ยวดูท้องโอ้โหเฮ้ยท้องแม่งเลี่ยมเลยเว้ยท้องสวยท้องสวยโอเคเลย ลำนี้ท้องสวยเลยนะครับ นี่ เรือลำนี้นะเหมาะมากเลยสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับมือใหม่ที่อยากเล่นเรือที่ ไม่ต้องการความแรงมากๆแต่ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะลำนี้นะความเร็วใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะต้องมี80นะครับ ความเร็วต้องมี 75-80 แน่นอน นะต้องมีความเร็วต้องมี75ขึ้นไปถึง80ถ้าบางลำนะครับสมบูรณ์แล้วเครื่องไหลๆเนี่ยต้องมี80นิดๆเลยนะลำนี้นะครับเป็นเรือสามที่นั่งมีเกียร์ถอยนะ เป็นเรือมีเกียร์ถอยนะครับท้องสวยนะลำนี้นะสภาพภายนอกผมให้ 70% นะครับสภาพเครื่องผมให้90เครื่องแม่งใหม่มาก อ่ะเดี๋ยวหาว่าผมโม้ ฟังเสียงกันป่ะนี่แตะ เฮ้ยเฮีย กดปุ๊บติดปั๊บเลย มัน โอ้ยเป็นไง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 ไม่ได้โม้ สุดยอดไมค์ขึ้นนะครับนี่โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับผสม auto lube ไว้เยอะนะเพราะเป็นเรือญี่ปุ่นเรือญี่ปุ่นเวลามาเนี่ยผมจะผสม auto lube ไว้เยอะๆหน่อยนะมันจะได้ รักษาเครื่องนะรักษาแหวนลูกสูบไว้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน นี่ครับเปิดเบาะตอนหลังนี่เปิดอย่างนี้ อ้าวมิสเตอร์ลี ช่วยหน่อยดิ นี่ครับมิสเตอร์ลีครับ สวัสดีครับมิสเตอร์ลี นี่ครับ เป็น ช่างที่ร้านนะครับ ชาวจีนครับมิสเตอร์หลีเกี่ยวหวดอ้าวหลีเกี่ยวหวดเปิดดูเครื่องโชว์หน่อย เดี๋ยวเราจะสาธิตโดยมิสเตอร์หลีเกี่ยวหวด <laughs> เป็นช่างคนจีนนะครับอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจนะอย่าผวนนะครับ มิสเตอร์หลีครับนี่สภาพเครื่องเป็นไงครับโอเคไหม สภาพเครื่องเป็นไงนี่
เยี่ยมเลยอ่ะ
เลี่ยมเลยนะครับอันนี้นะเป็นเรือรุ่นใหม่นะครับนี่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะเป็นเครื่องท่อสีน้ำเงินนะครับเครื่องสีดำ นะถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นเครื่องสีเทาท่อสีเทานะครับข้างหลังเป็นไง โอ้โหเฮ้ยแม่งเลี่ยมเลยว่ะใหม่จริงใหม่จริงนะครับการันตีโดยมิสเตอร์หลีเกี่ยวหวด <laughs> โอเคมิสเตอร์หลีเกี่ยวหวดบอกสุดยอดเลยพี่ ดูเป็นไง สวยครับเครื่องนะผมให้ 90% เลยนะครับเครื่องผมให้ 90% เลย นะฟังเสียงแล้วแม่งแน่นมากนะครับมีเกียร์ถอยนะมิสเตอร์หลีดึงเกียร์ถอยเพื่อนๆดูหน่อยเกียร์ถอยนะครับใช้งานยังไงบางคนสงสัยนี่เลยครับเวลาดึงเกียร์ถอยนะดูนะครับที่กระบอกนี่ครับ เหมือนบุ้งกี่รถแมคโครเลย อ่ะดึงลงมา นี่นะครับเป็นรูเจตเวลาน้ำดันมานะครับมันก็มาชนกับนี้มันก็ม้วนลงไปข้างล่าง พอม้วนไปข้างล่างเรือก็จะถอยหลังเป็น manual แบบง่ายๆ นี่นะครับเป็น manual แบบง่ายอ่ะใส่เบาะ มิสเตอร์หลีใส่เบาะหน่อยครับแล้วเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้เพื่อนๆดูนะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไซส์มันใหญ่ขนาดไหนนะครับเป็นเรือ3ที่นั่งไซส์ใหญ่ เหมาะมากสำหรับการ touring นะครับ touring วิ่งแม่น้ำออกทะเลเข้าคลองขึ้นดอยขึ้นดอยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้มิสเตอร์หลีเกียวฮวดขึ้นไปขับดูนะครับขึ้นไปนั่งดูนะ เราจะได้มองภาพออกว่า เวลาคนไปนั่งแล้วเนี่ยเรือรุ่นนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่ในลักษณะไหนนี่ครับ อ่ะ1ที่นั่ง2ที่นั่งได้3ที่นั่งเลยนะครับ นี่ครับ ก็มิสเตอร์หลีเกียวฮวดเขาจะมีเมียนะครับแล้วก็จะมีข้างหลังก็จะมีเมียน้อยไปด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นไงมิสเตอร์หลีโอเคไหมลำนี้ สวยนะให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
90
นี่เป็นไงมิสเตอร์หลีเกี่ยวหวดบอกให้ไปเลยครับ 90%
แค่เครื่องซีลขาดแล้ว
นี่เครื่องแม่งใหม่มากแล้วก็เสียงแม่งแบบแน่นมากๆด้วย ความเป็นช่างของผมนะฟังเสียงนี่ผมรู้เลยว่าเครื่องแม่งโอเค เครื่องแม่งโอเคมากลำนี้บอกเลยว่าเอาไปใช้เนี่ยยาวๆ เอาไปใช้ยาวๆเลยไม่ต้องดูแลอะไรกันมากมายนะแต่ข้างนอกก็อย่างที่บอกนะครับผมให้ 70% ก็อย่างเช่นนะสติ๊กเกอร์ด้านล่างไม่ครบนะครับอาจจะมีตรงนี้นี่หน่อยถ้าเราไม่ซีเรียสนะเราเอาออกต่อเอาสติ๊กเกอร์ออกเลย wrap ใหม่ wrap ใหม่ประมาณ 3,000 บาทหล่อเลยบอกให้หล่อเลยนะครับเดี๋ยวเราดูรอบๆอีกทีหนึ่ง นี่ ไม่ได้โม้แม่งสวยจริงสวยจริงครับสวยจริงครับ คือสวยก็หมายถึง body มันสวยนะ body ไม่มีแตกไม่มี ถลอกนะครับแต่เพียงแต่สติกเกอร์ไม่ครบเท่านั้นเอง นี่ครับให้ดูไกลๆทีหนึ่ง เป็นไงสวยไหมเพื่อนๆ สวยไหมสวยมากๆผมบอกเลยสวยมากแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ฟังราคา ราคาบอกเลยว่าฟังแล้วต้องกรี๊ด กรี๊ดแน่นอน อ่ะลำนี้นะครับเป็น XL 760 นะเป็น body ที่คนเขาเล่นกันนะครับ ลำนี้เอาไป ในราคา 73,000 บาทอยากได้เท่าไหร่ต่อมานี่ 73,000 แม่งโคตรถูก โคตรถูกนะบอกให้ 73,000 บาทอยากได้เท่าไหร่ต่อมานะนี่ให้ดูเรือ3ที่นั่งมีเกียร์ถอย 73,000 กับเครื่อง 760 ซีโคตรทนโคตรวิ่ง บอกเลยใครได้ไปคุ้มสุดๆนะแล้วก็บอกเลยนะครับทุกลำเหมือนเดิมมีบริการหลังการขายให้นะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับเป็นช่างมากว่า20 ปีนะเรื่องเครื่องเรื่องอะไรปรึกษาได้นะครับแล้วผมกล้าบอกเลยกล้าการันตีเลยนะครับว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะน่าจะเป็น ที่เดียว นะครับที่เป็น ช่างแล้วก็เป็นเจ้าของร้านแล้วก็มา service ให้กับทุกคน นะครับก็คือขายกันง่ายๆขายได้ขายนะเราคุยกันแบบเพื่อน บางครั้งนะครับผมอาจจะกวนตีนหน่อย นะจะเป็นสไตล์ผม <laughs> มันเป็นสไตล์ผมนะครับเรื่องกวนตีนนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> อ่ะถูกใจนะก็มาดูกันนะครับราคามาคุยกันหน้างานเลยนะต่อได้ นะครับต่อเลยครับใครอยากได้เท่าไหร่ต่อเลยลำนี้ เดี๋ยวให้ดูท้องโอ้โหแม่งสวยจริง ท้องแม่งวิบวับวิบวับเลยเป็นไง โอเคครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ใครนะครับ ที่สนใจนะอยากออกทริปกับผมนะมาเลยนะครับผมมีเรือให้เช่าออกทริปกับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะให้เช่าออกทริปกันนะครับเอาราคาแบบถูกๆราคาเพื่อนๆเราไปเที่ยวกันไปหาเพื่อนกันเนาะเรามาเป็นเพื่อนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครกดแชร์ให้ผมเดี๋ยวผมเที่ยวหน้านะ ครั้งต่อไปนะตอนนี้เสื้อผมยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าได้เสื้อมาผมจะแจกเสื้อด้วยนะครับใครกดแชร์ให้ผมในตอนที่ผมไลฟ์เนี่ย ผมจะแจกเสื้อด้วย โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ